พี่กับแตนเนี่ยคือไปไหนจะไปด้วยกันตลอด
คือสนิทกันใช่ไหมครับพี่
สนิทเป็นเพื่อนรักกันเลย แล้วก็ไปงานโชว์ตัวไปช่วยงานใครก็จะไปคู่กันตลอด
ครับ ครับ
วันนั้นที่ ไปที่ดำเนินปกติพี่กับแตนเนี่ยจะไปที่ดำเนินบ่อยอยู่แล้วเพราะก็มีญาติอยู่แถวนั้นน่ะพี่น้องของแตนอะไรก็จะอยู่ก็ไป
ครับ ครับ ครับ
คนรู้จักกันก็อยู่ที่นั่นเยอะกลางวี่กลางวันก็ไปเที่ยวกันอยู่แล้วตลาดน้ำดำเนินเนี่ยจะไปบ่อยมากแถวนั้นแล้วก็วันนั้นเป็นงานของตลาดน้ำนี่แหละเขาจัดในตลาดน้ำเป็นงานกลางคืน
ครับ
แล้วก็ รู้สึกจะมีงานที่กรุงเทพก่อนสองคนกับแตนพอเล่นที่กรุงเทพเสร็จก็ไปคันเดียวกัน
ครับ
ไปที่ดำเนินก็ขับขับขับไป เฮ้ยทำไมไม่ถึงสักทีวะ ทั้งที่ตรงเนี้ยเรามาบ่อยมาก ก็ขับขับขับไปอีกมองสองข้างทางแต่อันนี้มันเป็นถนนใหญ่ไม่ได้น่ากลัวไฟสว่าง
ครับ
เฮ้ยแตนทำไมไม่ถึงสักทีวะมึงเลยมายังเนี่ยยังพี่นกนู่นอยู่หน้านู่น พอเข้าไปมันก็เลี้ยวเข้าแล้วก็มองแตน กูยังไม่เห็นป้ายตลาดน้ำเลยนะ
เลี้ยวเข้าซอยเลยเหรอครับ
เลี้ยวเข้าเพราะทางเข้าตลาดน้ำมันต้องเลี้ยวอยู่แล้ว
ครับ
มันจะมีทางเข้าใหญ่ๆแตนเขาก็เลี้ยวเข้า บอกแตนมันไม่เห็นป้ายตลาดน้ำเลยนะที่เรามากันมันไม่ใช่ตรงนี้นะ
ครับ
ใช่เนี่ยมึงจำไม่ได้เองอะพี่นกมึงเชื่อกูดิ ก็ขับขับเข้าไป ยิ่งขับยิ่งมืดยิ่งขับยิ่งแคบ
ครับ
แตนกูว่าไม่ใช่เชื่อกูบอกไม่ใช่หรอกใช่พี่นกมึงเชื่อกูที่ถูกเมื่อ2 วันเราก็มาคือเรามากันบ่อยไง
ฮะ
ก็ขับขับเข้าไปมืดมืดมีสะพาน แตนเขาข้ามสะพานพอข้ามสะพานปุ๊บมันไปเลี้ยวอย่างนี้เลย
คือบังคับขวาเลยใช่ไหมครับ
ถนนน่ะ พอสะพาน บังคับพอข้ามปุ๊บเลี้ยวเลย
อ๋อครับ
แต่ด้วยความคิดของคนขับอ่ะไม่เคยมันก็คิดว่าต้องตรงไปอีก
ครับ
มันไม่มีทางที่ไหนพี่เลนทำแบบนี้หรอกพออย่างนี้แล้วเลี้ยวเลยอ่ะ
ครับ
นอกจากเป็นที่ส่วนบุคคลหรือบ้านของใครสถานที่ของเขา
ครับ
พอเลี้ยวไปปุ๊บอย่างนี้เลยแต่เขาก็เบรกจากเลย ตรงนี้ก็เป็นลานเป็นลานแบบ ไม่กว้างมาก
ครับ
แต่มันไปไม่ได้แล้วถนนมันอย่างนี้ก็อย่างนี้ แต่เขาก็เบรกจากพอเบรกปุ๊บเนี่ย มีคนยืนอยู่หน้ารถ
อุ้ย
ไฟสาดเข้าหน้าเขาเลยพี่เห็นชัดเลยเป็นผู้ชาย
คือระยะประชิดเลยใช่ไหมครับพี่นก
ชิดเลยคือถ้ามึงขยับอีกนิดมึงชนเขาแล้ว
ครับ
อีกนิดเดียวเบนเราคิดว่าแตนมันคงเห็นคนนี้แหละมันถึงได้เบรก
ครับ
คิดแบบนั้นใส่เสื้อขาวเสื้อยืดสีขาวเกงยีน ยืนกอดอกอยู่เงี้ย ยืนมองไปตรงนู้นฝั่งตรงนู้น
ซึ่งไม่ได้มองมาทางพวกพี่ด้วยใช่ไหมครับ
ไม่ ยืนมองไปตรงนู้นแต่พอรถเราจึ๊กปุ๊บเขาหันมามองเรา
โอ้โห ครับ
หันมามองพี่สบตาเขานะแล้วเขาหันไปมองนู้นซึ่งฝั่งนู้นที่เขามองไปน่ะ มันเป็นเวทีงานที่เราจะไปเล่น
อ๋อ
ทางเข้าตลาดน้ำแต่ว่ามันเป็นคลองเป็นน้ำอ่ะ
อีกฟากหนึ่ง
คนละฝั่งอีกฝั่งหนึ่งใช่แต่ตรงเนี้ยมันเป็นเหมือนท่าเรือของเขา
ครับ
เป็นท่าเรือของเขาเขาหันมามองแล้วก็มองไปแตนเขาก็ถามอ่ะพี่นกมึงมองอะไร บอกอ่ะมึงถามเขาสินะ ว่าทางไปตลาดน้ำน่ะทางไหนกูว่ามันอยู่ตรงนู้นนะ ให้ถามใครแตนบอกมึงให้ถามใคร มึงก็ถามดิมึงจะชนเขาอยู่แล้วนะมึงก็ถามเขาดิ แตนบอกนกมึงบ้าปะเนี่ยกูไม่เห็นมีใครเลย
อุ้ย
แล้วแตนก็ถอยรถเลย
ครับ
ขับรถบอกอะไรแตนมาเดี๋ยวกูถามเองจอดจอดจอดเดี๋ยวกูถามเองมันไม่จอดมันขับรถอู้บออกไปเลยนะ แล้วก็มาสักพักนึงมันก็พี่นกมึงเห็นจริงเหรอ บอกจริงๆมึงอำอะไรกูนี่แตนก็มึงจะชนเขาอยู่แล้วไม่งั้นมึงจะเบรกทำไมเขาบอกแตนเบรกเพราะแตนตกกระจายเพราะว่าลงสะพานแล้วมันนั่นเลยเขายืนอยู่หน้ารถอะหน้าตาดีด้วยนะ
ครับ อื้อฮือ
บอกไม่มีแตนบอกไม่มีไม่มีพี่นกยังไงก็ไม่มีบอกก็กูเห็นนะไม่มีได้ไงอะแตนก็เหยียบรถออกพี่ก็หยิบลูกอมมาแล้วก็เปิดกระจก จะเอาเปลือกมันทิ้ง
ครับ
แตนบอกปิดพี่นกปิดเลยปิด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 บอกอะไรของมึงอีกอะ เดี๋ยวถึงงานแล้วเล่าให้ฟัง พอไปถึงงาน พี่นกรู้ป่ะตอนที่มึงเปิดกระจกอะ แม่งกลิ่นเน่ากลิ่นศพจริงๆเข้ามาในรถอะ แต่เราเป็นคนเปิดเราไม่ได้กลิ่นอะไรเลยนะ
ครับ
ไม่ได้กลิ่นแล้วแตนบอกว่ามันได้กลิ่นมาตลอดเลยนะได้กลิ่นตลอดเลย แล้วพอถึงงานปุ๊บแตนไม่สามารถขึ้นเวทีได้
คือตอนนั้นเหมือนจิตหลุดไปเลยใช่ไหมครับ
เขาหลุดเขาสั่นเขาขึ้นไปแล้วไปสวัสดีแล้วเราต้องร้องเพลงกันเขาร้องไม่ได้บอกพี่นกกูไม่ไหวกูขอลง
ครับ
พี่ก็เล่นร้องเล่นคนเดียวแล้วก็แตนมานั่งฟุบอยู่ข้างเวทีเจ้าภาพเขามาถามอ้าวคุณแตนเป็นอะไรเป็นลมหรือเป็นอะไร แตนมันก็เล่าไม่ได้พี่นกเล่าพี่นกเล่า แล้วก็บอกว่าที่มาช้าเพราะหลงไปตรงนู้นฝั่งนู้นเข้าไปแล้วพอดีไปเจอผู้ชายคนหนึ่งเขายืนอยู่จะถามเขาว่า มาทางนี้จะมาไงแตนเขาบอกเขาไม่เห็น มันบอกใส่เจอผี เขาภาพเขาก็บอกตรงไหนนะคุณนกไปตรงไหนบอกเนี่ยตรงข้ามเนี่ยเห็นเนี่ยตรงข้ามเนี่ย ที่เท้งท่าเรือเนี่ยนะบอกใช่บอกอ๋อ เขาตายแล้วคนนั้นน่ะ
อื
ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวจะพาเขาไปดูเพราะวันนั้นเราค้างที่นั่น
ม ครับ
ก็พาพอกลางวันตื่นมาไปกินข้าวไปอะไรก็พาเขาไปสวัสดีที่ตรงนั้นน่ะ
ครับ
ไปเห็นรูปเลยรูปแบบตั้งอยู่หน้าโกศอ่ะ
โอ้โฮ
ผู้ชายคนนั้นจริงๆ
คือคนนั้นเลยใช่ไหมพี่
ใส่เสื้อขาวคนนั้นเลยพี่จำหน้าได้แม่นเลยหน้าตาดีมาก
ครับ แล้วโกศเขาตั้งอยู่ตรงนั้นเลยเหรอครับ
บอกเนี่ยเป็นเจ้าของท่าเรือ อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นเลย
ครับ
เพราะตามจังหวัดก็จะมีโกศมีอะไรทำนะ
ครับ
ของเขาเลยนั่นก็คืออีกครั้งที่พี่เห็นแต่ว่า พี่ไม่รู้สึกว่าเป็นผี
ครับ เหมือนเขามาดีนะครับพี่นก
เหมือนมาดีเหมือนมาดี
ครับเพราะที่ของเขาเขาอยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะครับ
ใช่ใช่เขาอยู่ของเขา
เพราะว่ารอบแรกพี่นกเจอพี่แตนไม่เจอรอบที่สองพี่แตนเจอแต่พี่แตนได้กลิ่น
แต่ไม่เจอแต่ได้กลิ่น
ครับแต่พี่นกไม่ได้กลิ่น
ไม่ได้กลิ่นแต่เขาให้โชค
ยังไงพี่
พอกลับมาแตงเขาแทงทะเบียนรถเขา
ครับ
ซื้อลอตเตอรี่น่ะเขาถูก3 ตัวเลย
โอ้
แต่งก็ได้
ฮะ
แต่พี่ไม่ได้อะไรเลยเป็นคนที่ กลัวผีแต่อยากเห็น
ครับ
แต่ก็ไม่เคยเห็น
ครับ
ที่แบบจังๆคือพอเห็นแล้วก็ไม่รู้ว่าผีไง
ครับ
พี่มีความรู้สึกว่าผีเนี่ยถึงเราเจอเราก็ไม่รู้นะ
ครับ เราคิดดีทำดีไงพี่ถ้าเราเจอก็เป็นอะไรที่ดีๆทั้งนั้นเลยไม่ได้มาหลอกมา
ไม่ได้มาหลอกไม่ได้มาหลอกจะมารู้ตัวว่าเจอผีก็คือนานมาแล้วอะ
แวกใส่เราอย่างเงี้ยครับ ครับ
พ้นจากเหตุการณ์ไปแล้ว